พี่นี้ไม่มีเงินทอง มารองรับความลำบาก ในแต่ละวัน พี่นั้นต้องเฮ็ดงานหนัก โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับผม มื้อนี้บ่าวอุบลคนไกลบ้าน กะวันศุกร์พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดแน่เนาะ ถืกเลขถืกเบอร์กันบ่พี่น้อง ทางบ้านเฮาเป็นจั่งใด มันๆ บ่พี่น้อง มันบ่ ผู้ใดถืกเลขก็ยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ถืกก็งวดหน้าก็ว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวอุบลก็สิวันศุกร์ครับ วันศุกร์หยุดงานมื้อนี้ เมี้ยนครัวให้เมียครับผมมื้อนี้ นี่ละเมี้ยนครัว อันนี้ละพี่น้องเอ้ย ซอยเมียครับผม มื้อนี้ซอยเมีย เมี้ยนครัว สิพาพี่พาน้องไป นี่ละ ขยะเป็นจั่งใดเนาะ เมือง Sweden สิเป็นประมาณนี้แหละครับ นี่นะพี่น้องมาเบิ่ง เขาแยกขยะนะครับ เขาบ่ได้ผสมกันเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นขยะเปียกครับผม นี่ขยะเปียกนี่แหละครับ แล้วก็อันนี้ขยะแห้งครับ อันนี้ขยะเปียกก็แยกต่างหากครับพี่น้อง แล้วก็อันนี้เป็นขยะแห้งเด้อพี่น้อง มีซุ้มอันถุงซุ้มหยังนี่ครับพี่น้อง นี่แยกไว้ต่างหากครับผม อันนี้เขามีถุงให้ต่างหากเด้อพี่น้องนี่ ถุงใส่นี่บ่ได้ซื้อครับพี่น้อง เพิ่นให้แจกฟรีครับ อยู่ห้องขยะครับผม นี่นะครับ เมือง Sweden เพิ่นแยกไว้จังซี่ครับ อันนี้ก็สิ นี่นะพี่น้องนี่ สั้นหลอกสั้นไล่มีเบิดพี่น้องเอ้ย เมี้ยน เดี๋ยวบ่าวอุบลสิ อันนี้ก็สิเอาไปถิ่มต่างหากเด้อครับนี่ นี่หม่องไปถิ่มต่างหากครับ อยู่ห้องขยะเพิ่นครับพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ถืกเบอร์บ่ครับ ถืกหวยถืกเบอร์บ่ครับ บ่าวอุบลบ่ได้ซื้อหวยซื้อเบอร์เลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อมาโดนแล้วครับผม ผู้ใดถืกก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหมาน ผู้ใดบ่ถืกก็งวดหน้าเอาใหม่ครับ งวดหน้าเอาใหม่ บ้านเฮาเนาะพี่น้อง โอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ อยู่ดีสำบายบ่ครับผม เมี้ยนบ้านเมี้ยนช่องไปซั่นพี่น้องเอ้ย วันศุกร์ครับ มื้อนี้ มื้ออื่นก็หยุดงานเสาร์อาทิตย์ครับผม สบายวันครูพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกก็ลำบากอยู่ดอกครับ ยามมันหนาว ยามสบายก็สิเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับ หยุดครับผม ลูกเต้าก็ไปจักไปจั่งใดเบิดบ่มื้อนี้ หมอน้อยว่าไปเล่นนำหมู่ว่าซั่น หมออ้ายไปซ้อมบอลบ่หรือจั่งใดเนาะ มาบ้านก็บ่ทันได้เห็นลูกเห็นเต้าอยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ซ่อนถุงแล้วครับ อันนี้เป็นถุงแบบว่า ถ้าอันนั้นมันก็สิละลายไปได้ครับ เข้าฝังดินฝังหยังนี่ครับผม เป็นแบบว่าเป็นรีไซเคิลไปในตัวเลยครับผม นี่มันก็สิ นี่แหละครับ อันนี้สิเป็นขยะ ซุ่ม นี่แหละครับ ซุ่มถุงมาหมอกมาม่า ช้างน้อยก็มีได้พี่น้องอยู่เมืองนอกนี่ คือลูกชายน้อยเพิ่นมากินครับนี่ ช้างน้อย คือสมัยบ่าวอุบลเป็นเด็กน้อยก็มากินคือหยังนี่ครับ นี่ครับ ซุ่มขยะนี่ ขยะนี่บ่าวอุบลสิมาถอนใส่กันนี่ได้ครับนี่ ข้างนอกนี่ นี่ครับ นี่เราจะถอนไปใส่นี้ ใส่นี้แล้วก็สิไปถิ่มต่างหากครับ นี่อันนี้ถอนใส่ ขยะครับผมแยกเป็นขยะต่างหากครับผม นี่ครับ เด้พี่น้องเบิ่งต้นไม้เบ้าบนนี่ ผักกระแยงก็มีเด้พี่น้องนี่เมืองนอกผักแพรว
ผักแพรวแพรว
ผักแพรวนี่แหละครับมันสิตายไปแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้มานี่ละ นี่ครับผม นี่ก็สิพาไปถิ่มเด้อพี่น้องไปเอาเสือจักหน่อยก่อนหนาวเด้อพี่น้องเริ่มหนาวแล้ว นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยอันสิออกไปนอกก็ได้ใส่เสื้อใส่ผ้ามันหนาวจะได้พี่น้องช่วงนี้ นี่แหละครับเราบนสิพาไป เบิ่งขยะได้พี่น้องเนี่ย นี่ครับ นะครับอันนี้แยกต่างหากอันนี้จะเป็นซุ่มขวดครับพี่น้อง ขวด เฮดูบอกเฮดูบอยครับผมขวดกินอันนี้เป็นขยะเปียกครับพี่น้อง นี่นะครับ มาเด้อพี่น้องเอาบุญฟ้าไปครับ เริ่มสิหนาวเลยพี่น้องยังบ่มีหิมะครับผม นี่นะครับใบไม้ก็รอก็หล่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ที่ใบไม้หล่นหมดแล้วครับ ก็อยู่ห้องนี่ก็อยู่แถวๆใกล้ๆนี่แหละครับห้องขยะครับเป็นห้องขยะโดยเฉพาะครับผม แล้วก็รถขยะมันสิมาเอาประมาณ อาทิตย์หนึ่งสิมามื้อหนึ่งครับวันพฤหัสจังซี่พี่น้องสิมาเอามื้อหนึ่งครับสิมาเอาแต่หั่นเพิ่นก็คิดค่าเก็บขยะนี่ก็สิคิดในหมู่บ้านนี่แหละครับ เสียง คิดนะแต่บ่คือกันกับอันที่เว้าบนคลิปก่อนพาไปเบิ่งอันโรงขยะเด้อครับที่นี่เป็นขยะหมู่บ้านครับพี่น้อง ครับผม เป็นขยะ ประจำหมู่บ้านครับผม ในหมู่บ้านนี่ก็ถิ่มเบิดซุคนล่ะพี่น้องเขาให้มาถิ่ม แต่ผู้อื่นเขาถิ่มบ่ได้เด้อครับเขาสิมีกุญแจต่างหากครับผม นี่ครับพี่น้องกุญแจที่ถิ่มต่างหากครับ นี่แล้วพอแล้วครับ นี่ นะครับของขยะครับผม ปั๊บลงไปพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้สิเป็นพวกขยะเปียกครับผม ขยะอาหารเนาะครับเนาะ สิมีพวกขยะอาหารพวกนี้ครับ นี่แหละครับ ถุงนี้บ่ได้ซื้อครับ เพิ่นสิให้แจกฟรีครับ ผู้ใดเบิดอยู่บ้านก็มาเอาอยู่นี่แหละครับ เอาไปใช้ฟรีครับผมพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นซุ่มมากินขวดเนาะ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอันพวกกล่องกระดาษกล่องหยังครับผมพี่น้อง เห็นบ่ครับ ครับ แล้วอันนี้จะเป็นกล่องกระดาษด้วยกันครับ ซุ่มกล่องนอกกล่องนมที่ทิ้งนี่ครับ พวกซุ่มนี่ก็คือเป็นพวกขยะเผาได้นะครับผม ก็คือที่ประมาณนี้แหละครับ นี่พี่น้อง ซุ่มสีน้ำซุ่มนี่สีทิมนะครับ เป็นพลาสติกครับผม อันนี้ขวดก็ต่างหากครับผม ซุ่มสิมีแต่พวกกระป๋องเลยพี่น้อง นี่กระป๋องต่างหากครับผม ครับ อันนี้เป็นขวดครับ ขวดนี่ก็แยกด้วยพี่น้อง อันนี้ขวดขาวก็แยกขวดขาวด้วยครับ อันนี้ขวดสีก็แยกขวดสีครับ เป็นแบบว่า นี่นะครับ สมมุติว่าขวดไวน์ ขวดไวน์จังซี่ก็สิแยกต่างหาก นี่ครับ ขวดไวน์ก็ถิ่มไวน์จังซี่นะครับ อันนี้ขวดขาวก็ถิ่มขาวจังซี่ครับ แล้วก็ฝานี่ก็สิถิ่มหม่องนี้เนาะครับ เป็นอลูมิเนียมเลยครับ นี่ก็สิเฮลูบอยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอุบลก็ซื้อจากร้านไทยนี่แหละครับ มากินครับผม อันนี้ฝานี่ก็สิถิ่มนี่ครับ มาบ้านเฮาก็ 2 กิโลขายเด้อพี่น้องเนาะ ขวดจังซี่เนาะครับ แม่นบ่ครับ นี่ถิ่มอยู่นี่ครับผม อันนี้ก็สิเป็นซอส อันนี้ครับบ้านเฮาครับผม ซอสพริกบ้านเฮาครับ ถิ่มนี่แหละพี่น้องเอ้ย ฟ้าถิ่มครับ มาบ้านเฮาได้สั่งกิโลหลายบาทเลยนะพี่น้องเนาะ อันนี้ลูกชายซื้อมาจากร้านไทย น้ำหยังบุ่น เป็นน้ำหวานนี่แหละครับ นี่หอดลูกแก้วบ่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ มันจะเป็นพวกกระดาษ อันพวกหนังสือพิมพ์ไปซั่นครับ เป็นเกี่ยวกับหนังสือโฆษณาเป็นจังซี่แหละครับผม นี่ครับผม นี่ครับ กินแล้วว่าวนก็สิเอาถุงขึ้นไปครับ ไปซุบใส่ถังขยะที่อยู่ข้างๆนะครับ อันนี้สิเป็นทุกกล่องกระดาษเด้อพี่น้องนี่ บ้านเฮานี่ก็สิสั่งกิโลได้เงินหลายเติบอยู่เด้เนาะ อันนี้ก็สิเพิ่นสิมาเอาทุกวันนี่นะครับ อาทิตย์หนึ่งมาเอาเทื่อหนึ่งครับ ซุ่มนี่ก็สิเป็นพวกขยะแยกเป็นธรรมดาครับ แบบว่าซุ่มเผา ขยะเผานะครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ว่ากระดาษเศษมือได้พี่น้อง เช็ดมือ อันนี้บ่ได้นะครับ บ่เสียเงิน เพราะว่าใส่แล้วก็สิกินได้ทุกมื้อ บ่เก็บไว้ดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ย นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นอย่างนี้แหละครับผม นี่เป็นสัดเป็นส่วนครับ นี่แหละครับพี่น้องขยะเพิ่นแยกดีๆตัวครับอยู่นี่อันซุ่มเพชรตลอดเพชรตะเลเพิ่นก็ทิมต่างหากครับ เพิ่นสิทิมชนิดตัวครับนี่ซุ่มสปอกสเปรย์ซุ่มนี่แหละครับ เพิ่นสิทิมไปต่างหากครับ นี่ครับแล้วก็ปิดปุ๊บแบบนี้ แล้วลานจอดรถนี่เสียเงินเช่าได้พี่น้องนี่เบ้าบนก็เช่าล็อกรอบเบ้าบนก็เช่า150ครับเช่าหม้องจอดรถนี่แต่ละคันนี่ครับต่อเดือนครับผมเพิ่นก็สิคิดเอานำค่าเช่าบ้านนี่แหละครับคิดเท่านั้นนี่150ครับผม ได้ดูใส่หน่อยมากหรอพี่น้องเอ้ย อันนี้เบ้าสิมาให้เบิ่งมีห้องไว้จักรยานพร้อมด้วยครับนี่
ไปไหนมาลูก
นี่นะครับลูกไส้น้อยมาพอดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับยัง
ทำไมไม่ใส่ถุงมืออ่ะลูก
สวัสดีครับยังสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับนี่ครับลูกไส้น้อยไปเที่ยวมาได้ครับนี่พี่น้อง
ทำไมไม่ใส่ถุง
นี่นะครับพี่น้อง
ทำไมไม่ใส่ถุงมือ
ของจักรยานครับผม
ไม่รู้
ไปใส่ถุงมือไปมือแดงหมดแล้วแล้วค่อยเข้าไป แล้วค่อยไปหาเพื่อน
รอก่อน
ไปเที่ยวไหนมาลูก
ไปกับเพื่อนเขาซื้อนี้ให้ด้วย
โอ้
ไปใส่ถุงมือในห้อง
คราวหน้าต้องซื้อด้วยนะลูกน่าจะให้เพื่อนซื้อไม่ได้นะไฟต้องซื้อด้วย
เงินตัวเองก็มีในกระเป๋าน่ะ
เนาะ
ในกล่องน่ะ
นี่ได้ครับพี่น้องอันนี้เป็นของจักรยานครับผม อันนี้จักรยานเนี่ยเบาบนครับ
ครับผมใส่ถุงมือนะ
อันนี้เป็นจักรยานเบาบนครับอันนี้ของเพื่อนบ้านครับผม ย่านเพิ่นก็สิเขียนชื่อผู้ใดอันบ้านไผบ้านมันแล้วมาไว้นี่ครับยามหน้าหนาวครับผม แล้วก็ยามหน้าร้อนก็สิปั่นยามหน้าหนาวมาไว้นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็คือเป็นอัตโนมัติครับพี่น้องเอ้ย เริ่มหนาวแล้วพี่น้องขี้มูกเริ่มแตกแล้ว นี่นะพี่น้องเฝ้าเบิ่งข้าวมาเบิ่ง นี่นะครับมองขยะก็คือ แบบนี้แหละครับมันจะมีขยะตามหมู่บ้านนี่ด้วยครับในหมู่นี้ครับเขาให้ทิ้งขยะนะครับ ให้ทิ้งขยะนำหมู่บ้านกันนี่ครับผม พี่น้อง นี่ครับ แค่นั้นก็มีคนมาเก็บต่างหากครับมีคนแบบว่า มีพนักงานหลวงนี่แหละครับเพิ่นสิจ้างมาต่างหากมาเก็บครับผมนี่ เป็นขยะอันต่างหากเพิ่นมาทิ้งเลยครับเพิ่นแต่ตัวนั้นจะมีกุญแจไผกุญแจมันครับผม พี่น้อง
ไฟคอมัสนอนฮานแฮมตา ฮันสกา first.
ครับผม นี่แหละครับก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ ฝากขอบคุณทุกพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอุบลแน่ครับผมบ่าวอุบลเฮาก็หาเฮ็ดใหม่ครับอัน YouTube นี่ครับผม จะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อจังได๋ก็ สุดท้ายเนี่ยขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับผมร่ำๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อพบแต่ความสุขเด้อพี่น้องครับมันหมานเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดถือหวยถือเบอร์มื้อนี้ก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ถือก็งวดหน้าก็ถือเนาะครับพี่น้องเนาะขอให้ทุกคน ร่ำรวยๆครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม